สวัสดีครับผมกลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ออฟยังอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับในวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด ปี หกสิบเจ็ด นะครับนี่ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้มีรถ นะครับแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับอาจจะเป็น คันที่หลายๆ ท่านนะครับกำลัง ตามหานะครับ นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะมี ตำหนินะครับ หลายๆท่านอาจจะมาดูแล้วแล้วไม่ชอบแต่หลายๆท่านก็อาจจะสนใจนะครับและไม่ได้ติดใจกับตัวตำหนินะเดี๋ยวออฟจะแจ้งไว้เลยนะ นะครับ โอเคคันนี้นะครับคือเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี Prerunner Gear Auto นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่กทนี้เลยนะ สี่สามเจ็ดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันก่อนวุบออกมาขยายออกมาดูซิ นะครับรอบคันจริงๆแล้วรถสวยนะครับรถสวยนะครับ สีเดิม หมดเลยนะครับ นี่ ตำหนิแรกนะครับจะเรียกว่าเป็นตำหนิก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าที่บางท่านไม่ชอบนะครับ ก็อาจจะเป็นตัว กันชนด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ กันชนตัวนี้เนี่ยมันทำมา สำหรับหน่วยงานที่ได้เช่าไปนะครับมันจะเป็นกันชนที่เชื่อมติดกับตำแหน่งคัสซีนะครับแต่ถ้า ลูกค้า ได้ไปแล้วไม่ชอบนะครับก็สามารถที่จะไป เขาเรียกว่าตัดออกนะครับหรือออกก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ นะครับตำหนิตรงนี้ซึ่งซึ่งจะเป็นตำแหน่งจริงๆแล้วจะเป็นตำแหน่งของกันชนโดยทั่วไปคล้ายๆกับอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ นี่จะเป็นกันชนคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าของหน่วยงานที่เช่ามาเนี่ยตอนนี้เขาจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นหลักเพราะว่า ด้วยเนื้อ ตัวการทำงานเขาแล้วนะครับอาจจะต้องป้องกันในส่วนนี้ นะครับเยอะพอสมควรนะครับคันนี้จริงๆแล้วเป็นของ อ่าผู้เช่าก็คือ ท่าอากาศยานไทย นะครับหรือ เอ โอ ที นะครับนี่เขาจะเป็นรถล็อตนี้ซึ่งจะทำกันชนหลังแบบนี้นะครับแทบจะทุกคันนะครับแทบเรียกว่าแทบจะ ทุกคันนะครับผมนี่ จะเป็นแบบนี้นะ อ่าแต่ยางอะไรอะไรนะครับอยู่ครบเลย นะครับ คัสซีดำๆเลยนะครับไม่มี อ่าสนิมแน่นอนเนี่ยครับ นะครับ คือจริงๆรถสวยนะครับ อาจจะติดที่ว่ามันเป็นกันชนแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วลูกค้าก็สามารถไปเอาออกได้แล้วก็ใส่กันชนหลังปกติเพิ่มได้หรือว่าจริงๆใช้กันชนแบบนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ ขนาดล้อนะครับรวมถึงขนาดยางสองหกห้า นะครับทับหกห้านะครับขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางเป็นนี่ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ สิบแปด นะเนี่ย ยางเหลือใช้เยอะเลยนะครับ ปี ยี่สิบสาม นะครับ เนี่ยครับ รถมันสวยยางก็พร้อมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ดูเต็มๆเลยครับ สีเดิมอะไรเดิมนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ แม็กไลเนอร์ก็มีให้ครบนะครับ นะครับผม เดี๋ยวไปชมภายในนะครับกับ ตำหนิ ที่สองที่ออฟได้แจ้งไว้นะครับ เราแจ้งหมดนะครับ มันเป็นการตัดสินใจของลูกค้านะครับ บางท่านสนใจรถ ไกลๆนะครับ ต้องเรียนตำหนิก่อน นี่ตำหนิใหญ่เลยก็คือ ชุดเบาะต้องเรียนอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วชุดเบาะตัวนี้จริงๆจะต้องเป็น ผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ แต่อันนี้ก็คือหน่วยงานนะครับไปไปแบบ request ว่าเป็นเบาะหนังนะครับ ก็ทำให้มันปริแตกนะครับ จริงๆตรงนี้นะครับ ก่อนส่งมอบหรือลูกค้าจองอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เราต้องทำให้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ในส่วนของเบาะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ จะต้องทำให้ลูกค้านะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยไปสภาพนี้นะ แต่เราแจ้งไว้เลยว่ามันเป็นตำหนิตรงนี้นะครับ เป็นเป็นการตัดสินใจของลูกค้าเบื้องต้นได้นะครับ เราก็จะได้ อ่ามีมีอ่าตัวเปรียบเทียบนะครับอ่าทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ อันนี้เราแจ้งเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะปริ แตกเหมือนกัน เราเก็บตรงนี้ให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ลูกค้าจะต้องได้ใช้นะครับ อ่า detail ข้างหลังก็เหมือนกันครับ พวกเบาะพวกนี้เดี๋ยวเราต้องแก้ไขให้นะครับ มันจะปริแตกตรงนี้ นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็คือ อ่า เหมือนกันหมดนะครับกับตัวปี สิบแปด นะครับ ก็ อ่าจริงๆ ห้องโดยสารภายในอาจจะไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ออฟแจ้งไว้ก่อนนะครับ ผ้าหลังคงหลังคานะครับ สะอาดนะครับอ่าเป็นสี อ่าเทานะครับ เช่นเดิมครับ ไม่มีขงไม่มีขุยอะไรนะครับ นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ฟิล์มเป็นของ ลามิน่านะครับ ฟิล์มเป็นลามิน่านะครับ ติดมาจากโรงงานนะครับ ข้อดีของคันนี้อ่าเป็นรถ นะครับ เดิมน็อตไม่ขยับนะครับ อ่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ เลขไมล์นะครับ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับนี่ครับ เป็นเลขไมล์แท้นะครับ แน่นอนเลยนะครับ เราสามารถตรวจสอบประวัติ นะครับ การ maintenance ได้นะครับ คือเรารู้ที่มาที่ไปแล้วว่ารถคันนี้ กรรมสิทธิ์เป็นของบริษัทอาคเนย์ผู้เช่าเป็นของท่าอากาศยานไทย นะครับ เอ โอ ที นะ ส่วนประวัติการ maintenance เราก็ขอเป็นไฟล์ได้นะครับคันนี้ไมล์น้อยนะ หกหมื่ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะครับนี่ นะครับเกียร์ออโต้ปกติเลยนะครับ วิทยุเป็นแบบ
หรือบางสภามีการประชุมควบ
กดนะยังไม่ได้เป็นสัมผัสนะ
อาจจะไม่พบกันทั้งสภา
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้โหเย็นเลย
เลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีปัญหาด้านกฎหมายเนาะ
นะครับแอร์ เขาเปิดไว้
แล้วอยากจะปรึกษา
test ทุกอย่างแล้วนะครับ
ถ้าเล่นไลน์ไม่เป็นให้ใช้เบอร์โทร
นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับก็มีตำหนิในห้องโดยสารส่วนใหญ่เลยจะอยู่ที่ตัวเบาะซึ่งมันเป็นเบาะหนังที่เขาทำนะครับก็ตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับเราเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือทำให้แน่นอนนะครับ ไปดูที่ห้องเครื่องบ้างนะครับนี่ห้องเครื่อง ตัวตัว G อะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
น่าจะห้าไปปลายหรือหกป่ะ
ไม่ไม่ไม่น่าจะถึงหกครับใช่ครับ
ไม่ถึงหก อันนี้ปีสิบเก้า
ไม่น่าจะถึงหกครับ น่าน่าจะห้าครับห้าห้าห้าปลายห้ากลางกลางปลายใช่ครับ
ห้ากลางๆห้าไปปลาย
นี่ก็ นี่ครับมีเซลล์ไลท์ถามราคานะครับแต่อันนี้มันเป็นตัวเกียร์ธรรมดาปีสิบ ปีสิบเก้านะครับตัว G นะสีขาวนะครับก็ เรามาดูที่ห้องเครื่องของเรากันเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ น็อตเดิมๆนะครับไม่เคยผ่านประแจของมือชายช่างคนไหนมาก่อนนะครับ นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ฝาแท้โตโยต้านะครับมีแผ่นกันความร้อนศูนย์มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แก้มเดิมๆเลยนะครับน็อตคานนะครับ น็อตสีดำนะครับไม่เคยผ่าน การแกะไขนะครับเป็นคานเดิมนะครับของตัวโรงงานเลย นี่หม้อน้ำเดิมนะครับ ตัวเพจนะครับอยู่ตรงนะครับเพจรีเวทไม่ขยับเลยนะครับ นี่ นะครับน็อตแก้มอ่าเดิมๆบอกแล้วคันนี้คือข้อดีเลยคือเดิมหมดน็อตไม่ขยับนะครับนี่ นะครับ ออฟก็เน้นย้ำกับลูกค้าหลายๆท่านในการเลือกดูรถมือสองนะครับคือ เรื่องของ ภายนอกนะครับภายในเราสามารถที่จะ ทำการคลีนทำการเคลมนะครับให้สวยงามได้นะครับแต่เราก็ต้องมององค์ประกอบหลักของรถมือสองที่ออฟแจ้งไว้ก็คือ นะครับ ระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์นะครับระบบตัวช่วงล่างนะครับระบบ บังคับเลี้ยวนะครับรวมไปถึงระบบไฟที่เหลือก็จะเป็นตัวส่วนของระบบแอร์นะครับพวกนี้นะครับเพราะว่าพวกนี้ยังไงแล้วทำให้สวยขัด ให้มันวิ่งได้นะครับแต่ถ้าเราปัจจัยหลักของพวกเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบบังคับเลี้ยวเนี่ย มันไม่ไม่ smooth อ่าหรือว่ามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหานะครับอันนี้เอาก็เรียนไว้เลยว่าของออฟเนี่ยไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ เรารับประกันตัวนี้อยู่แล้วนะครับเราเป็นบริษัทใหญ่นะครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกระบะกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายกระบะนะครับเดิมๆเลยนะครับน็อตแบบดำๆนะครับไม่มี ถอดแน่นอนนะครับนี่ครับ ต้องเรียนแจ้งไว้เลยนะครับก็จะมีร่องรอยการใช้งานนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีการผ่านการบรรทุกของบรรทุกอะไรมาแล้วนะครับ ก็อาจจะนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติของในส่วนของกระบะนะครับอ่าเราก็แจ้งไว้เลยว่า ตำหนิมีภายในห้องโดยสารเราเก็บงานให้แน่นอนนะครับในส่วนของเบาะก็ต้องใช้งานนะครับสำหรับลูกค้านะครับแต่ตัวกันชนด้านหลังเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆครับว่าเราไม่ได้แกะให้นะลูกค้าอาจจะต้องไปสภาพนี้แล้วก็อาจจะไปตัดนะครับหรือว่าจะคงแบบนี้ไว้นะครับก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับหน้างานของลูกค้านะครับเพราะแบบนี้แข็งแรงกว่ากันชนแบบนู้นแน่นอน นะครับ แล้วก็ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ จะถามว่าเอ๊ะทำไมหลายคันนะครับไปลูกค้าถึงจับจองก็บางทีอาจจะมีตรงจุดตรงตำหนิพวกนี้นะครับที่ที่ลูกค้าบางท่านก็อาจจะ เข้าใจนะครับไม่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 โอเคเราเข้าใจกันนะครับแต่ว่าบางท่านก็คือ อย่างที่อ๊อฟบอกครับถ้าเครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์ระบบเลี้ยวระบบอะไรที่เราจำเป็น หลักๆนะครับ ครับแล้วเลขไมล์ประมาณเท่านี้หกหมื่นกว่าๆนะครับ ทุกอย่างถ้าลูกค้าตัดเรื่องพวกนั้นไปนะครับลูกค้าก็จะได้รถไว้ใช้งานที่เป็นรถ ดีมีคุณภาพอีกหนึ่งคันเลยนะครับ โอเคสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab Prerunner Gear Auto ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่พัน บาท ลูกค้าซื้อเงินสดไม่มีเก็บแวตแล้วนะครับราคานี้เลยนะครับแล้วก็ต้องเรียนแจ้งว่า ถ้าซื้อเงินสดจะยังไม่ได้รับเล่มเลยนะครับออฟจะต้องนำชุดโอนเอกสารทุกอย่างเข้าสำนักงานใหญ่เพื่อให้ทาง คณะกรรมการเซ็นนะครับในการชุดโอนแล้วก็ให้ฝ่ายทะเบียนส่งให้กับฝ่าย ที่จะไปทำการโอนที่ขนส่งนะครับอาจจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ บริษัทออฟบริษัทใหญ่นะครับเป็น รายใหญ่ๆเลยที่ ทำเกี่ยวกับรถเช่านะครับมี สถานที่ตั้งชัดเจนบริษัท ตัว สำนักงานใหญ่มีที่ตั้งชัดเจนนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลครับ ทุกเคสได้เล่มแน่นอนแต่ อาจจะช้ากว่านะครับพวก ที่อื่นๆนะครับแต่เรา รับประกันเลยว่าลำดับเดียวตรวจสอบได้ลำดับที่หนึ่งเป็น อาคเนย์ แคปิตอล ลำดับที่สองต้องเป็นลูกค้าแน่นอนในกรณีซื้อสดนะจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวอยู่แล้วนะครับ ยอดจัดจะขึ้นอยู่กับตัวเครดิตลูกค้าด้วยนะครับถ้าไม่ตกสกอร์ได้ยอดจัดเต็มแน่นอนนะครับผมแล้วก็ประกันภัยออฟแถมประกันชั้นหนึ่งให้นะครับ ไม่บวกกับตัวรถนะประกันแยกนะครับเราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าในยอดจัดห้าศูนย์สี่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ Hilux Revo Prerunner นะครับเกียร์ออโต้ double cab ปีสิบเก้าราคา ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับติดต่อออฟมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้เป็นช่องทางการติดต่อในชุกแพลตฟอร์มในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับก็สนใจครับรีบทักเข้ามาครับรถ ไมล์น้อยๆ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับตัดเรื่องตำหนิไปนะครับมีไม่กี่คันแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับไม่ซื้อวันนี้อาจจะซื้อกับออฟ ภายภาคหน้าก็ได้ครับดูไว้นะครับอ่าโอเคคลิปนี้สวัสดีครับ